สวัสดีครับท่านโนเน็ตกินให้อ้วนตายนะวันนี้เราอยู่ที่เวียงจันทน์ครับผมเรามาเจอร้านประจำที่เราเคยมาทานนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับอ๋อเหรอตอนนั้นน่ะเหรอ
แม่น
อ๋อก็เสียใจด้วยเด้ออย่างน้อยคิดถึงแกก็ยังได้เห็นรูปเห็นคลิปอยู่เนาะอ่า
ได้ดูแต่คลิป
ได้ดูแต่คลิป ก็เสียใจด้วยเนาะ
มีดเอาลาบกับแกงเนาะย่างเนื้อบ่เอาเนาะ
ยังยังครับพอดีเดินทางไกลกลัวจะอิ่มหลายมันจะรับนาน <laughs> อันนี้ต้มเนื้อเนาะ
ต้มเนื้อ อันนี้คนคนลาวเอิ้นม้ามบ่ฮู้คนไทยเอิ้นจังได
ม้ามม้ามคือกัน
ว่า
หรือตับเหล็ก
ตามเลย
คนคนไทยมากมากเลยนะ เพราะว่าวัวตัวหนึ่งมันมีน้อยเนาะไอตัวนี้
ว่า แม่น
ก็คนมุสลิมจะชอบกินมากด้วย แล้วคนมุสลิมก็จะกินเนื้อ นี่
ยังบ่เปื่อยต้มใหม่
อ๋อก็ต้มใหม่ ต้มใหม่ ของผมเน้นตับเน้นไอ้นี่ดีกว่านะเนื้อเนื้อเปื่อยก็ว่าก็เท่าไหร่นะไส้ไส้ม้ามอะไรเงี้ย
โดย
เนื้อหน่อยๆพอ เพราะช่วงนี้ฟันไม่ค่อยดี
โอ้มายังคือเก่าอยู่เนาะ ยังรอคือเก่าอยู่
โอ้ยแม่ค้าก็สวยคือเก่าเหมือนจะขาวขึ้นด้วยเนาะ ขาวขึ้นไหมขาวขึ้นเนาะแสดงว่าใส่ครีมใส่อะไรดีกว่าเดิม
แม่น
<laughs> มีตังค์แล้วนะรู้จักแต่งตัว เพราะบ้านก็เลยก็จะจะอยู่ด้วยกันตลอด <laughs> เพราะเมียสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวัน อ่าเป็นเจ้าแนวชาวพัน ก็ มารอบที่แล้วก็เจอแม่ด้วยนะวันนี้แม่เสียแล้วเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของร้านด้วยเนาะ ไปแล้ว
เอาอย่างไอ้เพจเอาข้าว แกงเบาวะ
ช่วยกัน
โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อควายครับเนี่ยอันนี้
เนื้องัว
ส่วนมากถ้าลาบเราจะใช้เป็นเนื้อวัวเนาะ
ใช่
แล้วถ้าต้มอ่ะ
ต้มก็เนื้องัวเหมือนกัน
อ๋อก็คือร้านนี้จะส่วนมากจะเป็นเนื้อวัวเนาะเพราะเนื้อเนื้อควายเขาจะนิยมทำอะไรปิ้งย่างเหรอ
อืม ใช่เนื้อเนื้อควายปิ้งย่าง
อ๋อ อ๋อแต่ว่าถ้าต้มถ้าก้อยเนี่ยจะจะชอบเนื้อวัวมากกว่า
ใช่
มันมันมันจะนุ่มกว่าเนาะอ๋อ
ใช่
โอ้วันหนึ่งหลายกิโลนะเนี่ยนี่โอ้นี่ทำก้อยนี่ร้านเพิ่งเปิดเนาะ
อืม
กลางวันนี่ส่วนมากคนที่มาซื้อกินเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนหมายถึงว่าเป็นราชการเป็นนักเรียนเป็นอะไรเป็นคนทำงาน
ราชการนักเรียน
ราชการนักเรียนจะเยอะกว่าอ๋อวัยทำงานไม่ค่อยมาใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงหรือเปล่า
เอ๊ะ อืมกับมรู้คือกัน
อ๋อ
ส่วนใหญ่ราชการจะอยู่แถวแถวนี้แหละมากินร้านนี้
ชอบชอบมักเนาะอ๋อ นี่ ต้มเนื้อ นี่คอยดูก้อยเดี๋ยวคอยดูเขาทำก้อยเนาะ นี่เขามีอะไรดองๆด้วย
ยาดอง
แล้วมีขายด้วยบ่เอ
มี
อ
เอาจากเป็กนึงเนาะ
เออจากเป็กอ่าจากเป็กก็ได้วะว้า จะกินตอนเช้า นี่จะเป็นหม้อไฟ
รถไฟเสร็จทาน
มีเวลาเยอะวันนี้เรากินเต็มที่นะก่อนเดินทางต่อนะ
เพราะว่า ต้นสวยยังมีแขกตอนเช้าบ่ค่อยมีแขกหลาย
เออ อ๋อ
ช่วงเลิกการสิบเอ็ด สิบสองโมง
อ๋อ แล้ว เป็นร้านดังนะอยู่ตรงหน้าบขสเนาะตรงสามแยกพอดีหน้าขนส่งนะรถท่ารถนะ ท่ารถ อ่าตลาดเช้าอันนั้นใส่ใบอะไรไปเนี่ย
ใบนางเลิศ
อ๋อเขาเรียกใบนางเลิศอ๋อ ใส่ใส่ในต้มด้วยเนาะ
ใส่ในต้ม
อันนี้คือ เพี้ย
เพีย
ต้มเพี้ย แล้วก็
อันนี้
ตับ
มาม
ม้าม เอาเอาไส้น้ำเด้อ <laughs> เอาไส้เราหน่อยนะ นี่เดี๋ยวให้แม่ค้าเอาไส้ให้หน่อย เดี๋ยว สุดยอด นี่ใครอยู่แถวนี้อย่าลืมนะครับ
คนไทยมากินหลาย
จริงป่ะโอ้โห
แมน
คือร้านลาบในร้านลาบร้านในเมืองเราไม่ค่อยมีนะเอาจริงๆนี่
เอาดิบเลยเนาะ
เอาดิบครับเอาก้อยดิบ มาแล้ว เอากันแต่เช้าเลยอันนี้เดี๋ยวไปใส่เนื้อก่อน
ใส่เนื้อก่อน
วันนี้เรากินเนื้อกันแต่เช้านะครับวันนี้เราพวก สัตว์มีเขี้ยวนะสัตว์สัตว์คมนะเราไม่กินหญ้านะเรากินเนื้อ
แม่น
โอ้นะครับ
สองสาม
ไปแล้ว
สองสามวันนี้คนไทยเพียบ
เออ ขอบคุณคนไทยนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะอ้าวพี่เยอะไปแล้ว
ใส่เพีย โชคดีก่อน
มันมีแจ่วให้ต่างหากเหรอ
แมนมีเจลให้ต่างหาก
อ๋อมีแจ่วไว้กินกับต้มเนาะอ๋อ
อันนี้น้ำบี
อันนี้ใส่ดีด้วย พี่หนุ่มเอาข้าวด้วยไหม ไม่ได้ยิน เดี๋ยวค่อยสั่ง ช่วยด้วย
คั่ว
โอ้ อย่างไร
ซีมนะ
ครับ นี่เสร็จแล้ว
ซีมเบิ้ง
เอาเลยเอาเอา เอาขออนุญาตมือด้วยเพราะว่าเป็นถ้วยของเรา อืม อืม
ผม
พอดีพอดี
พอดี
แล้วเจ้ามีมะนาวบอกค่อยขอสักฝาหนึ่งเด้อเอาไว้กินต่างหาก
โดย
กินแบบล้างปากหน่อย จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
จานนี้ ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันโอ้จานละหนึ่งร้อยบาทจานเยอะมากและต้มคือกัน
ต้มคือกัน
อ่าก็คือทุกอย่างห้าสิบพันกีบนะเริ่มต้นนะ ใครอยากกินมากกว่านั้นก็ซื้อเพิ่มอ๋อดูดิ อย่าบอกว่าจะใส่ผ้าคีริ้วให้อีกด้วย
ใส่
บาท ตาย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  เยอะมาก อึมก็ให้ อันนี้บ้านบ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
เอิ้นยอ
จอกอ๋อไปไปไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน นี่เดี๋ยวเรามากินกันนะพี่หนุ่มเคยกินของลาวหรือยัง
ครับผม นี่ไง นี่ไง
นั่นแหละอันนี้คือของแท้
โอ้อะไรผักอะ
โอ้โห
อลังการมาก
อลังการอีกแล้ว ตรงหน้าผมนี่หนึ่งแสนนะครับไม่รวมน้ำเนาะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงน่าจะประมาณยี่สิบบาทประมาณหนึ่งหมื่นนะ ตรงนี้ก็บอกประมาณแสนหนึ่งแสนสองนะเนาะโดยประมาณบนโต๊ะนี่ประมาณแสนสองเนาะ
แม่น
แม่แสนสองเดี๋ยวเรามากินกัน